สวัสดีค่ะ หวยลาวเฮากับเข้าโตโต๊ดเด้อพี่น้อง หวยลาวเข้าตัวโต๊ดนะจ๊ะ งวดนี้บ่เข้าตรงเด้อพี่น้องเด้อ เข้าตัวโต๊ดนี่เด้ 995 นี่เด้อพี่น้อง 995 งวดก่อนเนาะ งวดก่อนมันเข้า 1596 เนาะ มันเข้า 96 เข้าเด่นหนึ่ง ซ้ำมันเลขตัวเก่าเนาะพี่น้องนะ 596 ตัวนี้ 995 เข้าโต๊ดจ้ะพี่น้อง เข้าโต๊ด หวยออก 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 601 959 นี่เด้พี่น้อง ออก 601 959 6 ติดทั้งพี่ ติดล่าง ติดล่างของ 6 โต 6 นะ 959 เฮานี่พี่น้อง มาเข้าโต๊ดเด้อ แต่ว่าตัวนี้ก็เข้าล่างให้อยู่จ้า 19 เข้าล่างนะคะ 19 เข้าล่าง ตัวนี้ก็เข้าบน แต่มันเป็นโต๊ดเนาะ ถ้าเฮาเลือกเอา เฮาก็ซื้อได้คือเก่าล่ะพี่น้อง จ้า ฟังคำเตือนทางช่องก่อนนะคะ ก่อนดูไอ้คลิปหน้าค่ะ คลิปใหม่ คลิปของพรุ่งนี้จ้ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับซื้อด้วยค่ะ หวยมีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดาพี่น้อง มีผู้ใดมองเห็นเนาะ คันฮู้ว่าถืกตัวนั้นตัวนี้เนี่ย ข้อยมาสิลงหลายตัว ซื้อตัวเดียวรวยโลดเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่ เว้าแนวแม่นแท้ก็สิว่าเด้เนาะ ขอบคุณค่ะ มา อันนี้ผ่านไปพี่น้องเฮา อันนี้งวดก่อนเข้า 96 ตรงๆ งวดนี้ก็เข้าโต๊ดจ้ะพี่น้อง แล้วแต่ว่าเข้าไอ้ 19 ล่างเด้อพี่น้องเด้อ มา เฮามาลงงวดใหม่ งวดของวันที่ เอา โอ้ย งวดของวันที่ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ โทรศัพท์เอียง มาลงของวันที่ มื้ออื่นนี่แหละพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นของฮานอยออกไปแล้วพี่น้อง วันนี้วันที่ บางยาเนี่ยมันก็ออกของวันที่ 3เนาะพี่น้องเนาะ ที่ 1บ่มี ที่ 2บ่มี มาวันที่ 3บัดนี้ที่ 5วะที่ 5เด้อ หวยลาว อย่าออกที่ 3เนาะ ที่ 4ที่ 5มื้อนี้ที่ 4บ่ออก มื้อที่ 5เด้อพี่น้อง 5 เมษายน 67เด่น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 หาก่อน เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วล่ะพี่น้อง เด่น 1กับ 2เด่นสูตรเก่าดิพี่น้อง เด่นยังมาอยู่เฮาก็ใส่ตัวเก่าไปเนาะ 1กับ 2เด้อ บาทนี้เอาเลข 3 2ตัวก่อนบ่ เด่นกับ 2แต่บ่ได้ลงให้เบิดเด้อพี่น้องเด้อเอาตั้งแต่ ติด 2กับติด 1ลงให้จ้ะ ติด 2ติด 2ก็มี 2 5 2 5 4 2 5 5 2 5 6 2 5 8 2 5 7ไม่มีนะมี258ก็2 6 4 2 6 6บ่แน่เด้อเพื่อนก็มาเลขหามให้อยู่เนาะ2 6 8 2 7 4 2อ๋อ2ตีนี่2 7 5 2 7 6 2 1 4 2 1 5 2 1 6เลขติด 2เด้พี่น้องติด 2ติด 1ลงให้2 1 6 2 1 8 2 4 6 7 2 4 6 7 2 7 14ติด 2ติด 2เอาแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ บาดนี้อีกสูตรหนึ่งพี่น้องมันจะมี 4กับ 6อันนี้เน้นให้เด้อ6 6 6 6 6 6 6 6ติด 4ติด 6อีกสูตรหนึ่งมันติด 4ติด 6เด่น นั่นแหละพี่น้อง เขายังมีความหวังอยู่นี่แหละเนาะว่า มันว่ามาติดตัวนั้นตัวนี้ให้เฮามันบ่ล่ะ ไม้บรรทัดอยู่นอกคุณนะพี่น้องบ่ได้เอาเข้ามา เอายังขีดก็ได้ดอกพี่น้องบ่ใส่ในขีดก็ได้ มาบาดนี้สองตัว สองตัวสองตัว สองตัวตรงๆเด้อพี่น้อง สองตัวตรงๆบน บางอย่างก็มาบนอยู่พี่น้องแต่มาตกกลับแล้วก็มาลางพร้อมแต่มันเป็นสูตรบนเด้อพี่น้อง มาเลย54 55 54 55 56 58 64 65 65 24 68 24 68 65 66 68 74 75 76 78 14 15 16 18ได้อพี่น้อง สิว่าเลขหนึ่งคือบ่คือกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ เน้นให้พี่น้องเน้นติด4เด้อ เพราะว่าอีกสูตรหนึ่งมันมี4แต่ว่าเลขสองตัวห้อมบ่มีหนึ่ง ติด4ก็คือตัวนี้ตัวนี้ ติด4กับ6พี่น้อง ติด4กับ6นะจ๊ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9เน้น9ชุด ตัวนี้เน้น2 4 6 8 9เน้น9ชุดคือกันพี่น้องคือมาแม่นแท้เลขงวดมันสิบ่เข้าอยู่บ่2 4 6 8 10 12 14 14ชุดเด้อ14ชุดคัดเน้นพี่น้องอันนี้2 4 6 8 10 12 14 16 16ชุดเต็มอันนี้นะ16ชุดเต็ม จบคลิปไว้แค่นี้แหละพี่น้อง แคปหน้าจอจ้าแคปหน้าจอ แคปหน้าจอค่ะ สวัสดีค่ะ